ผสมน้ำจิ้มนี่พี่โจหรือว่าเตอร์จะทำ
อ่าเป็นวาซาบิวาซาบิอ่าแล้วก็โชยุ
วาซาบิอ่า
จิ้ม
เอาขี้มันออกอ้าว
เอาตาออกก่อน
คือป่าไปที่ กระดอง
อ่าตกไปเรื่อยๆตกไปเรื่อย
แล้วขี้มันดำพอทำเสร็จแล้วก็ขาวด้วยนะ
ๆเลย
กินสดๆโชว์เพื่อนครับ
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนเราทำตรงนี้ก่อนนะ
อ่า
พี่เอาเอาเอาเออถ้วย
เออจะลองไหม
ดำ
ไม่กล้าหรอก ไม่เดี๋ยวพี่กินให้ดูก่อนไงลองดูเอาสักหน่อยหนึ่งเพื่อเป็น มานานๆทีกินทีเอาสักหน่อยหนึ่งให้รู้รสชาติพอไม่ได้กินเพื่อให้อิ่ม
อ่าโอเค
ถ้าสุกจะจะลองแต่ดิบเลยอ่ะ
นะ
เฮ้ยกินได้
กินได้กินได้
ชิ้นแรกก็เดี๋ยวผมจะเป็นคนเปิดประเดิมการกินปลาหมึกสดๆเลยดีกว่านะ
เอากันนะไม่มีค่ะ
น้ำจิ้มพี่โจมาไว้ไหนวะเนี่ย
อยู่ในนี้พี่
ผสมหมดแล้วใช่ป่ะ
ยังไม่ได้ผสมทีเดี๋ยวจะเริ่มทำกัน เราลอกหนังออกแล้วกันเนาะ
พี่ทำน้ำจิ้มเนี่ย จิ้มจิ้มออกมาป่ะ จิ้มซีฟู้ดอ่ะ ทำเนี่ย
เนี่ย
เอาเรือน้ำจิ้มมาผสมแล้ว
แล้วแล้วเนี่ยเอาตกจริงนะ
อ๋อ
พี่ก้าวก็ผสมเด็ก
นะ
ก็ผสม เนี่ยจิ้มแล้วก็
อืมล้างโดนมือโดนน้ำแล้วมันเลยไม่ค่อยติดไม่ค่อยจับไม่ค่อยได้
เอาเนื้อมันออกก่อน
ใช่ใช่หนังมันออกหน่อย ที่จริงไม่ต้องเอาออกก็ได้นะเพราะว่ามันจะสดมาก ไม่จำเป็นต้องเอาออกเลย
จริงๆล้างมือคนทำแค่นั้นก็จบแล้ว
ป้าจะล่าวาซาบิใส่หน้า
ไม่ล้างมือคนทำแล้วมันจำไม่ได้พี่ที่จริงต้องไม่ล้างนะ
เอาเหรอ
ต้องไม่โดนน้ำเลยถ้าโดนน้ำเนี่ยจะลื่นป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอย่างนี้แหละ
อ่ะพี่โจทำน้ำจิ้มรอเลย
น้ำจิ้มรอใช่ไหม
ไอ้เต้ย ทำปลาหมึกไปได้กินดีแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ต้องเอาน้ำเปล่าไว้อันนึงใส่ไว้ก่อน
เดี๋ยวนี่พี่ผมต้องล้างอีกอะ โอ้เสือกไปใหญ่คราวนี้
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยว แต่ยังทิ้งทิ้งน้ำนี่ไม่ดีนะมันเพื่อนมันเห็นใช่ไหม
ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเหรอ เอาไม่เกี่ยวนะครับ
แต่อย่าทิ้งหัวมันนะ
ไม่ทิ้งไง เฮ้ยบอยทิ้งหลังเรือทิ้งหลังเรือ เอา ว่า
ขอน้ำพี่พี่ใส่ไว้นั่นแหละใส่ไว้นู่นแหละ
อันนี้เหรอ
เอาใส่นี้ไว้ก่อน มันสะอาดแล้วไง
โอ้ยหัวมันหัวมันทำไมเป็นอย่างงี้อ่ะ
ต้องให้กับตันตก
นี่ครับกัปตันประจำเรือจันทิมาครับ
อ้าวโอ้โหอุตส่าห์ถ้วยน้ำจิ้มเพื่อมาล้างอีก เอาบีเอาเอาเอาอัน
เอาถ้วยมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเขียงใหญ่ไม่ได้เอามาเหรอเอาเขียงนี่มาเหรอ
ใช่ป้าบอกให้เอาเขียงนี้มาก่อน
เอาเอาเขียงแบนๆไง จะให้สองร้อยวันนี้ให้สองร้อย
จ่ายด้วยนะเป็นพยานนะนะ
อ่า ไม่เพราะว่ามันนอกเวลาต้องให้เขา
อ๋อ โอ้ ไปดูตอนทำเสร็จดีกว่ามาเนี่ยนะ
ไปดูไปเที่ยวนะ ไปเที่ยวต่อเลยเรา
เตรียมแล้วพี่ จะได้มือ
บีส่งถ้วยเล็กมาอันนึงถ้วยเล็กที่เป็นถ้วยมีไหมไม่ใช่จานถ้วย
มือผมเปียก
ไม่มีแล้ว
เอาละ
น้องเต้ยลอกปลาหมึกเกือบเสร็จแล้วครับเลือกที่แบบติดจากกระดองนี่คือใกล้หมดแล้ว
คือตัวตัวตัวเขาเรียกหนังของมันเนี่ยมันจะทำให้คาวครับ
จริงเหรอ
จริงครับหากหนังกับหัวเนี่ยทำให้คาว
ตัวแรกมาแล้วตัวที่สองอยู่ไหนเออ ดูน้องเต้ยลอกเป็นชิ้นๆครับ น่ากินมาก
น่ากินมากตรงไหนพี่
กำลังบอกหมดเลย
อร่อย อร่อยดี
อร่อยอ่ะ
อร่อยดีออสเตรเลียนะครับ
เนี่ย โอ้อร่อย แจกหนึ่งตอนครับ
อร่อยดี
Who's eating this?
อ๋อ
You, Joe? You know?
Yeah, possible possible กิน
เขาถามว่าอะไรนะพี่โจ
ฮะ
สดๆเลย
ที่กินได้
อ่า
อ่าเอาแล้วจานใส่มีไหมอะ
เอาพี่อาจารย์มา
เอาจานใส่เนี่ย
จานมา ทำชิ้นเล็กๆอ่า
สามถ้วยแล้วนี่ สองสามถ้วยแล้ว
เอาเลย แจกไปหนึ่งตอน
หนึ่งตอนหนึ่งตอน มือไม้มีแต่อะไร
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดมีมาวะ
ฮะ
จิ้มซีฟู้ด
นี่ไงพี่ก๊อฟ
มี มีแต่ว่ายังไม่กินจะกินนี้ก่อน
เราจะกินซีฟู้ด
กินสดๆ
ไม่ได้ โอ้ เขาทำอะไรก็ทำตามเขา
โอเค
อ่ามาเอ้ย คนหนึ่งตอนมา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 ทุกคนชิม
ไม่ใช่ ไอพี่เอาเอาเอาช้อนให้หน่อยช้อนช้อนช้อน
เอ้ยมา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 
นี่ของแท้ป่ะซีฟู้ดแท้
ยังก่อนเฮ้ยหัวนี่ก็กินได้หัวหนวดนี่กินได้
กินเดี๋ยวเดี๋ยวทำทีละส่วนพี่ใจเย็นๆ
อ่า
เอาเอา
แต่ส่วนที่อร่อยที่สุดคือส่วนที่ผมกำลังทำครับ
อ่า
คืออะไร
ปีกหมึกครับ
ปีก
ในน้ำจิ้มมันนะพี่โอ
มีมีเดี๋ยวเอานี่ก่อนที่ที่เราจะกินดิบ
ปีกหมึกจะอร่อยที่สุด
โอ้เยอะจังวะ
วันนี้อ่ะ พี่นาที
อ่าน้ำจิ้มนั่นแหละกินเลย
โอ้โหน่ากินไหมเอ้ยเอ้ยมา
ไม่
หนึ่งชิ้นเร็วๆพี่บังคับที่คุณขอกินอย่างนี้เร็ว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 มามา
เฮ้ยยังยัง
โอ้
โอ้ยน้ำลายไหลเว้ยน้ำลายแตกฟอง
เผ็ดเลย
แจกฝรั่งฝรั่งคนละตอนสองตอน
สองตอน
เคยมาชิ้นหนึ่งต้องมาลอง
เบิ้งเป็นบุญตาแต่บ่ซิม
ไม่ไม่ไม่ต้องลอง
บ่ลอง
อู้
จะลองตอนสุก
แกไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นในห้างก็เหมือนกันเลยอย่างนี้แหละ
เอ้ยบ่กินอาหารญี่ปุ่น
ไม่สดขนาดนี้ด้วย
เอ้ยบ่กินอาหารญี่ปุ่น
เสียดายไม่กินอาหารญี่ปุ่นนี่ราเมงนะน่าเสียดาย
เออ
อีอีหยังก็อีหยังก็
นะ
ว่าเอ้ยบ่กินอาหารญี่ปุ่นเอ้ยบ่
นี่อาหารไทย
แต่อาหารไทยถ้ามันสดๆแบบนี้ก็บ่กล้ากิน
นี่
โอ้ยแซ่บหลาย
จะกินตอนสุก
เหมือนเนื้อวัวนั่นแหละ
เนาะ
เออ
แรงจัด
ฮะ
บ่แม่นมันแซ่บหลายเรากินย่านจะติดใจกลับฮอดบ้านเราจะบ่มีอาหารสดคือแบบนี้ให้กินน่ะก็เลยบ่กินซะ
โอ้ย เอาพี่โจเปิดเจ้าของเรือ ให้พี่โจเปิดก่อนนะครับเจ้าของเรือเอ้ย
กินเลย เฮ้ย มันมีมันมีไอ้นี่อะตะเกียบตรงเนี้ย
เพราะว่าให้ฝรั่งเลยเปิด
ให้ฝรั่งได้ฝรั่งนะ
เฮ้ยเอาไปให้
ให้ฝรั่งเยอะเขาเรียกเขามาดูแล้ว
เดี๋ยวน้องเต้ยแจกอุปกรณ์ครับชิมแล้วก่อนเพื่อเป็นพิธีก่อนนะเอาเลิก เอาชัย
One man show
เนี่ยเป็นประจำเลย
อ๋อ
เขาเรียกเขามาเรียก
Hello, you want to try?
เร็ว
Okay. Sashimi, come on.
ซาซิมิอ่ะ
เดี๋ยวให้ฝรั่งผู้หญิงกินก่อนนะครับ
เออหลังให้ฝรั่ง
เอาไปให้เขาที่พี่พี่เดินไปให้เขา
เฮ้ย เดินไปนู่นเดี๋ยวเขามากินนี่
เอา
In Australia.
ออสเตรเลีย squid อ๋อ
Big squid.
big squid
สควิดบอล
yeah yeah yeah
เปิดให้ดูครับไอ้แล้วเรานี่ตัวจุ่มจิ้มเลย
Lady first come on lady first to try the squid นี่ครับเดี๋ยวให้เขาชิม
เดี๋ยวให้ฝรั่งชิมก่อนเดี๋ยวพี่โจกินนะ
ต้องจิ้มกับนี้นะฉุนฉุน
ฝรั่งนี้ก็ไม่ยอมกินนะน้องเอ๋ยเรา
ไม่รู้เขาจะ
กินปะ
น่าจะกล้ากินนะ
กินได้ป่ะ
น่าจะกล้ากินอยู่
คนต่อไปก็เตรียมกินเลย เพราะเขามาได้ Lady first นี่ให้เราชิมเลยนะ
เฮ้ยส่องไฟหน่อยส่องมาส่องใกล้ๆหน่อย
ฮะ
มองไม่เห็นมาส่องใกล้ๆส่องไฟใกล้นี่หน่อย
โอเคครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ
Oh yeah try
Yeah.
น่ากินเรียบร้อยอย่างลูกสาวเรากิน
ฮะ
Right.
อร่อยอร่อยโอ้พูดไทยได้ด้วยอร่อย
ไอ้ไอ้เร็วๆเขากิน
delicious
แล้วเร็ว
it's delicious one one more one more
เอ้ย
อ่า one more
เอ้ย ไอ้เอ๋ยไม่กินมาดูดิ
ฮะ อะไร
ฝรั่งเขาจะกินเลยแกไม่กิน
It's like so slimy and I
นะเราต้องให้เกียรตินักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอันดับแรกนะแต่น้องเอ๋ยเราไม่ยอมกินเอาดิโอ้เขาจะกินเลย
เออเอาลองดู
บ่บ่ บ่แม่นกินแล้วย่านจะติดใจเวลากลับไปฮอดลาวแล้วมันบ่มีอาหารสดเลย
นี่ เสีย เสียมารยาทเราอุตส่าห์ส่งตะเกียบให้นะเนี่ย
โอเค you โอเค ค่อยค่อย yeah ค่อย try เอาตะเกียบมาอีกเดี๋ยวเอา ให้
What's the other little stuff on the side?
มาจากออสเตรเลีย
Oh, wasabi. Oh.
วาซาบิเอาเขาไม่กินวาซาบิพี่โจก็มาใส่ผสมวาซาบิ
วาซาบิ อ่า วาซาบิ <laughs>
อร่อย
อร่อยอร่อยนะ
อร่อยอร่อย อ่ะอันนี้อ่ะลองเอาตะเกียบมา
แต่เขาจะ ว่า อร่อยอร่อยปิดไฟแล้วนะเพราะว่าไม่มีคนไทยไอ้นี่ให้อ่า
นี่ตะเกียบเอ้ยเอาอันใหม่ก็ได้นุ่ม
ได้เอาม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 าเอาพี่โจเอา โอ้ย เอาพี่โจเลย เลยไม่ยอมกินเลยฮะ ขอสองคำ
อืม โอ้ยอร่อยว่ะ
เดี๋ยวชิมนะ
เฮ้ยเหมือนของญี่ปุ่นเลย โอ้ยขึ้นสมองดี
ขอสองคำนะ
อืมใช้ได้เลย โอ้จี๊ดเลยฮะสดมากอร่อย